คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเทรานะครับโจรแสบ
ค่ะ
ไปปีนขึ้นบ้านของผู้เสียหายเข้าไปที่บ้านเขาเนี่ยตอนตีหนึ่ง
อืม ค่ะ
เข้าไปถึงปุ๊บยังไม่ขโมยของนะ
อา
ไปเปิดตู้เย็นไปดื่มไปกินของของเขา
โอ้โฮ สบายใจ
ใช่สักพักกินเสร็จง่วง
อา
ง่วงเสร็จหลับ
ค่ะ
หลับไปสามชั่วโมงตื่นมาอีกทีตอนตีสี่พอตื่นมาปุ๊บปวดหัวยังไม่ขโมย
ค่ะ
นั่งรอให้หายปวดหัวก่อน
โอ้โฮ
สุดท้ายเจ้าของบ้านมาเจอไปไม่รอดถูกจับกุมตัวนะครับสุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
อืม
ถูกจับกุมตัวเอาไว้ได้แล้วคุณผู้ชมดูนาฬิกานะตอนที่เข้าไปจับกุมตัวเกือบเกือบเก้าโมงอะ
โอ้โฮ
สายแล้วนะเออนี่
เข้าไปตี สี่ ใช่ไหม?
เข้าไปตอนตีหนึ่ง
อ๋อ ตี หนึ่ง โอ้
ใช่แล้วไปหลับอะไรก่อนอะแล้วพอรู้ตัวว่าเจ้าของบ้านเขากลับมาก็เลยเหมือนแบบไปหลบซ่อนตัว
เออ อา
แต่ซ่อนตัวในบ้านเขาอะ
ค่ะ
ในทั้งๆที่ตำรวจเขาล้อมทั้งบ้านไว้หมดแล้วนะแน่นอนมันไปไม่รอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นี่คือวินาทีที่ตำรวจสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวคนร้ายที่งัดบ้านหลังนี้ตำรวจเนี่ยพยายามตะโกนใช้ไมโครโฟนเรียกคนร้ายที่หลบอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านให้ลงมามอบตัวตอนที่เข้าไปตอนแรกไม่มีเสียงตอบรับนะครับสุดท้ายตัดสินใจบุกขึ้นไปชั้นสองไปค้นที่ห้องนอนใหญ่ที่นายสราวุธเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่คือนั่งหลบอยู่ในผ้าห่มแต่พอเปิดเข้าไปก็ไม่มีคือลักษณะมันเหมือนแบบตอนแรกนึกว่าเข้าใจว่าจะอยู่ในห้องนั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายไม่เจอห้องนี้มีเพียงมุ้งลวดกับหน้าต่างที่ถูกเปิดเอาไว้แล้วก็มีร่องรอยเหมือนเป็นรอยเท้าถูกงัดแงะเข้ามาภายในบ้านปรากฏว่าคนร้ายครับไปหลบอยู่หลังเครื่องซักผ้าข้างห้องน้ำตำรวจเขาก็เลยเรียกให้คนร้ายออกมามอบตัวอีกรอบหนึ่งไอ้จังหวะที่ไปอยู่ตรงเนี้ยตรงจุดหน้าห้องน้ำเนี่ยข้างห้องน้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสามนาทีสุดท้ายจนมุมแหละครับ
อา อืม
ยอมมอบตัวแต่โดยดีเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าคุณผู้ชมสังเกตนาฬิกานะเนี่ยเกือบเกือบเก้าโมงแล้วอะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคนร้ายเนี่ยชื่อว่านายนำโชคอายุสามสิบเอ็ดปีประเด็นก็คือมีประวัตินะครับเคยก่อเหตุงัดบ้านชาวบ้านแล้วตอนนั้นโดนรุมประชาทัณฑ์มาแล้วเมื่อปีหกสี่ตำรวจเข้าไปช่วยถูกดำเนินคดีไปแล้วรอบนึงแต่ว่าครั้งนี้กลับมาก่อเหตุซ้ำทีนี้เจ้าตัวว่าอย่างไรเจ้าตัวนายนำโชคเนี่ยบอกว่าคือหลังจากออกจากคุกก็ไม่มีงานทำตัดสินใจมางัดบ้านเพื่อหาเงินตอนที่เข้าไปในบ้านหลังนี้เข้าไปตอนตีหนึ่งกว่าๆเข้าไปถึงปุ๊บเปิดตู้เย็นเขาไปดื่มไปกินของของเขา
ค่ะ
กินเสร็จง่วง
อา
ง่วงก็เลยนอนหลับในห้องนอน
ค่ะ
พอตื่นมาอีกทีนึงตีสี่
อืม
ตื่นมาตอนนี้ปวดหัวแล้ว
อา
ปวดหัวเพราะว่าที่ผ่านมานี่เครียดหลายเรื่องไม่มีเงินก็เลยนั่งรอนั่งรอจนกว่าจะให้อาการที่ตัวเองปวดหัวเนี่ยหายก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปรื้อทรัพย์สิน
ชิลมากเนาะ ใจเย็นมากเออ
ใช่เขาบอกเองเลยบอกว่านั่งนานไปหน่อยเจ้าของบ้านกลับมาพอดี
อืม
พยายามจะหนีแล้วแต่เห็นว่ามีคนยืนล้อมบ้านเอาไว้หมดก็เลยไม่รู้จะหนีไปทางไหนก็เลยตัดสินใจไปหลบหลังเครื่องซักผ้าครับ
ทำไมหลับเบอร์
ครับ
หลับเบอร์
เปล่าครับกลัวครับ
ไม่เราเข้ามาตั้งแต่ตีหนึ่งไม่เหรอ
ครับ
เออ แล้วหลับอยู่ในห้องเปล่า
ครับ เดี๋ยวไม่
เข้าทางไหน
ข้างหลังครับข้างหลังครับหน้าต่างครับ
แล้วปีนขึ้นไหนปีนขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับข้างหลังครับ
ข้างหลังเลยเหรอ
แต่หน้าตาดูสดใสนะเหมือนนอนเต็มอิ่มอะ <laughs> กลับมาคือโดนจับมายังไม่สลดเลยก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยนะครับก็ถามว่าเข้าไปตอนไหนอะไรยังไงทีนี้ทางเจ้าของบ้านครับนายสราวุธจดแตงอายุสามสิบสี่ปีเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเจอคนร้ายอยู่ในบ้านก็เลยล็อกประตูขังเอาไว้ก่อนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาคุมตัว ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับบุกรุกในเคหสถานในเวลากลางคืนกับข้อหาพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืนส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางปะกงดำเนินคดีต่อครับ
อืมไปนอนต่อในคุกนะคะอาจจะยังเพลียอยู่
ใช่ครับ อืม